สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะพาใจสงบ วันนี้เป็นวันดีที่นิ้วมือของทุกท่านเลื่อนมาพบกับอาตมา อาตมาจะมาพาทุกท่านรับฟังบทธรรมะสั้นๆในหัวข้อที่ว่า ชีวิตเราอยู่ได้เพราะมีบุญ หรือว่าอยู่ไปเพราะกรรมยังไม่หมด
คุณเคยสงสัยไหมว่า ชีวิตของเรายืนอยู่ตรงนี้ได้ เพราะโชคดี เพราะบุญ หรือเพราะกรรมเก่ายังไม่หมด ทำไมบางคนเจอเรื่องร้ายซ้ำๆ ในขณะที่บางคนแม้ทำผิดก็รอดปลอดภัย วันนี้เราจะมาพิจารณาอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้เข้าใจชีวิตของเรามากขึ้น เพื่อให้ใจสงบขึ้น และเพื่อให้เราเดินทางในชีวิตอย่างไม่ประมาท อย่าพลาดที่จะฟังจนจบ เพราะสิ่งที่จะได้ฟังจะทำให้คุณเข้าใจตัวเอง และชีวิตรอบตัวคุณได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ชีวิตของคนเรานั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เกิดขึ้นจากเหตุและผล จากกรรมและบุญที่เราได้สั่งสมมา บางครั้งเรามีความเข้าใจผิดว่า ชีวิตนี้เป็นเรื่องโชคชะตาล้วนๆ หรือเป็นเรื่องกรรมอย่างเดียว แต่ในความเป็นจริง พระพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าใจว่า ชีวิตเกิดขึ้นจากการกระทำทั้งในอดีตและปัจจุบัน บุญคือผลดีที่เราทำแล้วส่งผลให้ชีวิตเรามีความสุข มีโอกาสรอดพ้นจากอันตราย มีคนช่วยเหลือ หรือมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ขณะที่กรรมไม่ดีที่เรายังไม่สะสาง อาจส่งผลให้เราเจออุปสรรค ปัญหา ความทุกข์ หรืออุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด ตัวอย่างเช่น คนที่เคยทำความดีมาตลอดชีวิต แม้เจอความทุกข์บ้าง แต่ก็มีผู้คนคอยช่วยเหลือ มีโอกาสพลิกฟื้นได้เร็ว ในขณะที่คนที่เคยทำผิด ทำน้อย แต่ยังไม่ได้แก้ไข อาจพบอุปสรรคซ้ำซาก หรือเจอความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ นี่คือความจริงของโลกที่ทุกอย่างล้วนเป็นเหตุและผล ไม่มีใครรอดพ้นไปโดยไม่กระทบ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ สิ่งที่สำคัญคือ เราไม่ควรนิ่งนอนใจต่อกรรมเก่า หรือคิดเพียงว่าชีวิตเราดีเพราะโชคดี แต่เราควรตระหนักและทำความดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างบุญให้ชีวิต เช่น การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา การพูดจาดี การช่วยเหลือผู้อื่น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นการสร้างบุญ และลดกรรมไม่ดีที่อาจเกิดขึ้น เช่นเดียวกับกรณีของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต หลายครั้งไม่ได้เพราะโชคช่วยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลการสั่งสมบุญจากการทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่น การมีจิตเมตตา และการพยายามอยู่ในทางที่ถูกต้อง เราควรเข้าใจว่าการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและมีสติอยู่กับปัจจุบัน เป็นการสะสมบุญในทุกขณะ ไม่ว่าการกระทำเล็กน้อยอย่างการพูดจาไพเราะ การช่วยคนยามลำบาก หรือการมีความเมตตาแม้ต่อคนที่ทำร้ายเรา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญที่ช่วยป้องกันและบรรเทากรรมเก่าที่อาจส่งผล และเมื่อเราตระหนักในความจริงนี้ เราจะไม่ท้อแท้ จะไม่โกรธเกลียด และจะไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ตัวอย่างชีวิตจริงที่เห็นได้บ่อยคือ คนที่เคยตกอยู่ในอุปสรรคหนักหน่วง แต่ด้วยความเมตตาและการทำความดี สามารถพลิกชีวิตกลับมาได้ ทั้งนี้เพราะบุญที่สั่งสมและการใช้ชีวิตอย่างมีสตินำมาซึ่งความสงบ ความสุขใจ และการลดทุกข์ ดังนั้น ชีวิตเรายืนอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเพราะบุญ หรือเพราะกรรมเก่ายังไม่หมด สิ่งสำคัญคือการเข้าใจเหตุและผล การทำความดีอย่างต่อเนื่อง การมีสติและเมตตาในทุกขณะ เพื่อให้ชีวิตไม่ถูกอำนาจของกรรมบีบคั้น แต่สามารถดำเนินไปอย่างสงบ มีความสุขและปลอดภัย ทุกๆวันคือโอกาสในการสร้างบุญ ทุกๆการกระทำคือการสะสมเหตุผล และทุกๆความตั้งใจดี คือสิ่งที่จะช่วยให้เราอยู่ในชีวิตนี้อย่างสงบ และมีความหมายยิ่งขึ้น จำไว้เสมอว่า บุญและกรรมไม่ใช่สิ่งที่ตัดขาดกัน แต่เชื่อมโยงกัน และการรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีสติ คือหนทางที่ดีที่สุดที่จะอยู่ร่วมกับโลกนี้อย่างสงบ อย่างไม่ทุกข์ทรมาน และอย่างมีความสุขจริงๆ
ชีวิตของเราที่ยังคงดำรงอยู่ในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ล้วนเกิดจากผลของกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ และการกระทำปัจจุบันที่เรากำลังสร้าง พระพุทธเจ้าสอนให้เข้าใจว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกเหตุการณ์ในชีวิตล้วนมีเหตุและผล การที่เราพบเจอคนดี การที่เราพบอุปสรรค การที่เรามีโอกาสหรือขาดโอกาส ทั้งหมดล้วนสะท้อนผลของบุญและกรรม บางครั้งเรามองไม่เห็นสาเหตุที่แท้จริง เพราะกรรมมีทั้งปรากฏผลทันทีและผลในอนาคต การที่ชีวิตบางคนดูเหมือนง่ายและราบรื่น ไม่ใช่เพราะโชคช่วยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลของบุญเก่าที่เขาได้สั่งสมมา เช่น การมีจิตเมตตาต่อผู้อื่น การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญสติภาวนา ขณะที่บางคนประสบความทุกข์ซ้ำซาก ล้มเหลวหลายครั้ง นั่นอาจเป็นผลของกรรมเก่าที่ยังไม่หมด และเป็นบทเรียนให้เราเข้าใจความไม่จีรังของชีวิต สิ่งสำคัญคือการไม่ท้อแท้ การรู้จักสร้างบุญในทุกวัน แม้จะเป็นการกระทำเล็กๆ เช่นการพูดจาดี การช่วยเหลือเพื่อนร่วมทาง การอดทนต่อความยากลำบาก การให้อภัยต่อผู้ที่เคยทำร้ายเรา สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสะสมบุญ และเป็นการลดผลร้ายของกรรม ตัวอย่างชีวิตจริงที่เห็นได้บ่อยคือ คนที่เคยลำบากอย่างหนัก เจออุปสรรคหลายครั้ง แต่ด้วยการไม่ยอมแพ้ การทำดีต่อเนื่อง และการมีสติอยู่กับปัจจุบัน สามารถพลิกชีวิตกลับมาได้ พบความสงบและความสุขใจ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเกี่ยวกับเหตุและผล การเข้าใจบุญและกรรมไม่ได้เป็นเพียงความเชื่อ แต่เป็นการเรียนรู้วิถีชีวิต การรู้จักตระหนักถึงผลของการกระทำในทุกวินาที การไม่ยึดติดกับความสำเร็จหรือความล้มเหลว การมีเมตตาต่อผู้อื่นและตัวเอง ทำให้เราสามารถอยู่ในโลกนี้อย่างไม่ทุกข์ทรมาน การที่ชีวิตเรายืนอยู่ได้วันนี้ เป็นทั้งผลของบุญเก่า และการเรียนรู้จากกรรมเก่า การที่เราตระหนักรู้และสร้างบุญต่อเนื่อง คือหนทางสู่ความสงบในใจ และความปลอดภัยจากอุปสรรคในอนาคต การเข้าใจเช่นนี้ช่วยให้เราปรับวิธีคิดและการกระทำ ไม่มองว่าโชคชะตาหรือความโชคร้ายเป็นสิ่งลึกลับ แต่เป็นผลของเหตุและผลที่เราสามารถเรียนรู้และแก้ไขได้ ชีวิตทุกขณะคือโอกาสที่จะทำดี ทุกความตั้งใจดีคือการลดกรรมไม่ดี ทุกความเมตตาต่อผู้อื่นคือการสร้างบุญ และทุกการตระหนักรู้ในความจริงของชีวิต คือการปลดปล่อยใจจากความทุกข์ การอยู่กับปัจจุบัน การมีสติ การรู้จักบุญและกรรม เป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค มีความสุขในความสงบ และสามารถเผชิญทุกเหตุการณ์ด้วยความเข้าใจ ด้วยความรัก และด้วยใจที่ไม่ประมาท เมื่อเราตระหนักถึงสิ่งนี้ เราจะเห็นชัดเจนว่า ชีวิตเรายืนอยู่เพราะบุญที่เคยทำ และการเรียนรู้จากกรรมเก่า และเราเองสามารถสร้างบุญเพื่อชีวิตที่ดียิ่งขึ้นได้ทุกวัน ทุกลมหายใจคือโอกาส ทุกการกระทำคือการเลือก ทุกความดีคือการสั่งสม และทุกความเข้าใจคือการปลดปล่อยทำให้ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความหมาย ความสงบ และความสุขที่แท้จริง
นี่คือธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน ที่ช่วยให้เรามองชีวิตอย่างมีสติ เข้าใจเหตุและผล และอยู่กับโลกนี้ได้อย่างสงบ มีความสุข และปลอดภัยจากทุกๆที่อาจเกิดขึ้น
ชีวิตของเราที่กำลังดำรงอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เกิดจากเหตุและผล จากกรรมเก่าที่เราเคยกระทำไว้ และบุญที่เราสั่งสมมาตลอด พระพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าใจว่า ทุกเหตุการณ์ในชีวิตล้วนมีเหตุผล การเกิดความทุกข์ การเกิดความสุข การพบเจอผู้คนที่ดีหรือร้าย ล้วนเป็นผลของกรรม บุญที่เราทำมาดีในอดีต อาจส่งผลให้ชีวิตราบรื่น มีโอกาสและความช่วยเหลือเข้ามา ส่วนกรรมที่ยังไม่ได้ชำระ อาจทำให้เกิดอุปสรรค ปัญหา และความทุกข์ซ้ำซาก ดังนั้นชีวิตจึงเป็นทั้งผลของกรรมเก่า และการกระทำปัจจุบันที่เรากำลังทำ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่โกรธหรือเกลียดชังความทุกข์ แต่จะเห็นเป็นบทเรียน เป็นโอกาสในการเรียนรู้และปรับตัว เช่น คนที่เจออุปสรรคมากมาย แต่ยังสามารถมีชีวิตต่อไปได้ เป็นเพราะมีบุญเก่าที่สั่งสมไว้ และการตั้งใจทำความดีในปัจจุบัน การทำบุญไม่จำเป็นต้องใหญ่โต การพูดคำดี การให้ความช่วยเหลือเพื่อน การอดทนต่อความลำบาก การมีสติและเมตตาต่อผู้อื่น ล้วนเป็นการสร้างบุญ และลดผลของกรรมไม่ดี ตัวอย่างเช่น คนที่เคยทำความผิด แต่เมื่อรู้สึกสำนึกผิด และตั้งใจปรับปรุงตนเอง พยายามทำความดี ความทุกข์ที่เคยเกิดก็คลี่คลายลง นี่คือเหตุและผลที่พระพุทธเจ้าสอน ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นธรรม ไม่มีใครหนีกรรมไปได้ แต่เราสามารถชำระและสร้างบุญเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อเราเข้าใจว่าชีวิตอยู่ได้เพราะบุญที่ทำและกรรมที่ยังไม่หมด เราจะไม่ประมาทในการใช้ชีวิต การมีสติในทุกลมหายใจ การตระหนักถึงผลของการกระทำ การพูดจาดี การให้ทาน การมีเมตตา การให้อภัย ล้วนเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบ ปลอดภัย และมีความสุข การทำความดีในปัจจุบันเป็นหนทางที่ทำให้กรรมเก่าที่ยังไม่หมด ส่งผลน้อยลง และชีวิตเราส่งผลดีขึ้น การเข้าใจเช่นนี้ไม่ใช่เพียงความเชื่อ แต่เป็นความจริงที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยเหตุและผล
และเป็นหนทางให้เราปรับวิธีคิด การกระทำและจิตใจ ให้ไม่ถูกบีบคั้นด้วยกรรมเก่า แต่สามารถอยู่ร่วมกับโลกนี้ได้อย่างสงบ แม้เผชิญอุปสรรคหรือความทุกข์ ทุกลมหายใจคือโอกาสในการสร้างบุญ ทุกการกระทำคือการเลือก ทุกความตั้งใจดีคือการสะสม ทุกความเมตตาต่อผู้อื่นคือการลดกรรม และทุกความเข้าใจในธรรมะคือการปลดปล่อยใจ ทำให้ชีวิตนี้เต็มไปด้วยความหมาย ความสงบ และความสุขที่แท้จริง การรู้จักบุญและกรรม การทำความดี การมีสติและเมตตา คือหนทางที่จะให้ชีวิตเราอยู่ได้อย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค และสามารถดำเนินไปอย่างสงบ มีความสุข และมีความปลอดภัย นี่คือหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน ที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตอย่างชัดเจน และอยู่กับโลกนี้ได้อย่างไม่ทุกข์ทรมาน มีความสุขใจ และสามารถพลิกชีวิตจากความทุกข์ไปสู่ความสงบได้จริง ชีวิตของเราที่ดำรงอยู่ในทุกวันนี้ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ล้วนเกิดขึ้นจากเหตุและผล บุญและกรรมที่เราสั่งสมไว้ พระพุทธเจ้าสอนให้เข้าใจว่า ชีวิตไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกเหตุการณ์ล้วนมีสาเหตุ การเกิดความสุขคือผลของบุญที่เราเคยทำ การพบเจออุปสรรคคือผลของกรรมเก่าที่ยังไม่หมด การที่เราพบคนดีช่วยเหลือเราทันเวลา หรือคนร้ายที่มาทำร้ายเรา ก็เป็นบทเรียนให้เราเข้าใจโลก ทั้งหมดนี้คือความจริงของชีวิต การรู้จักบุญและกรรมช่วยให้เรามีสติ ไม่โกรธหรือเกลียดความทุกข์ แต่เห็นว่ามันเป็นผลของเหตุและผล การเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจเราสงบ การทำความดีแม้เล็กน้อยก็มีค่า การพูดจาไพเราะ การให้ทาน การอดทนต่อความยากลำบาก การให้อภัยต่อผู้ที่ทำร้ายเรา ล้วนเป็นการสะสมบุญและลดผลร้ายของกรรม ตัวอย่างชีวิตจริงเช่น คนที่เคยลำบากหนักหน่วง เจออุปสรรคซ้ำซาก แต่ด้วยความภาคเพียร การทำความดีต่อเนื่อง การมีสติและเมตตาต่อผู้อื่น สามารถพลิกชีวิตกลับมาได้ พบความสงบและความสุขใจ นี่คือเหตุและผลที่พระพุทธเจ้าสอน ทุกอย่างล้วนเป็นธรรม ไม่มีใครหนีกรรมไปได้ แต่เราสามารถชำระและสร้างบุญเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น การเข้าใจว่าชีวิตอยู่ได้เพราะบุญและกรรมที่ยังไม่หมด ทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต การมีสติอยู่กับปัจจุบัน การตระหนักถึงผลของการกระทำ การพูดจาดี การให้ทาน การมีเมตตา การให้อภัย ทุกการกระทำเหล่านี้ช่วยให้ชีวิตสงบ ปลอดภัย และมีความสุข การทำความดีในปัจจุบันช่วยลดกรรมเก่า และทำให้ผลในอนาคตเป็นไปในทางที่ดี การเข้าใจบุญและกรรมไม่ใช่เพียงความเชื่อ แต่เป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ และช่วยให้เราปรับวิธีคิด การกระทำและจิตใจ ไม่ถูกบีบคั้นด้วยกรรมเก่า แต่สามารถอยู่ร่วมกับโลกนี้อย่างสงบ ทุกลมหายใจคือโอกาสสร้างบุญ ทุกความตั้งใจดีคือการสะสม ทุกความเมตตาต่อผู้อื่นคือการลดกรรม ทุกความเข้าใจในธรรมะคือการปลดปล่อยใจ ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความหมาย ความสงบ และความสุขที่แท้จริง การรู้จักบุญและกรรม การทำความดี การมีสติและเมตตา คือหนทางให้ชีวิตมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค และดำเนินไปอย่างสงบ มีความสุข ปลอดภัย นี่คือหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน ที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตอย่างชัดเจน อยู่กับโลกนี้ได้โดยไม่ทุกข์ทรมาน มีความสุขใจ และสามารถพลิกชีวิตจากความทุกข์ไปสู่ความสงบได้จริง การยอมรับว่าชีวิตอยู่ได้เพราะบุญและกรรมที่ยังไม่หมด ทำให้เราไม่โทษโชคชะตาหรือผู้อื่น แต่เห็นความจริงของการกระทำและเลือกที่จะสร้างความดีต่อเนื่อง ให้ชีวิตมีค่า ให้ใจสงบ และให้เราอยู่กับปัจจุบันอย่างไม่ประมาท ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสเรียนรู้ ทุกอุปสรรคคือบทเรียน และทุกความดีที่ทำคือการสร้างอนาคตที่สงบสุข นี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าสอน ที่ทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความเข้าใจ ความสงบ และความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ เพียงแต่เริ่มจากการรู้จักตัวเอง เข้าใจบุญและกรรม และลงมือทำความดีในทุกวันอย่างต่อเนื่อง
ชีวิตของเราที่ดำรงอยู่ในทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ ล้วนเกิดจากเหตุและผล ทั้งจากกรรมเก่าที่เคยกระทำไว้ในอดีต และบุญที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าใจว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกเหตุการณ์ล้วนมีสาเหตุและผล การเกิดความสุข การพบเจอสิ่งที่พึงปรารถนา หรือแม้กระทั่งอุปสรรคและความทุกข์ที่เข้ามาในชีวิต ล้วนสะท้อนผลของกรรมเก่า และผลของการกระทำปัจจุบัน บุญที่เราทำมาเป็นเหตุให้ชีวิตราบรื่น มีโอกาส มีคนช่วยเหลือ มีความสุข ขณะที่กรรมที่ยังไม่หมด อาจส่งผลให้เกิดอุปสรรค ปัญหา ความทุกข์ หรือความยากลำบาก การเข้าใจเช่นนี้ช่วยให้เราไม่โกรธหรือเกลียดชังความทุกข์ แต่เห็นเป็นธรรมดาของชีวิต และมองความทุกข์เป็นบทเรียน เป็นโอกาสในการเรียนรู้และปรับปรุงตนเอง ตัวอย่างชีวิตจริงเช่น คนที่เคยประสบความลำบากอย่างหนัก เจออุปสรรคซ้ำซาก แต่ด้วยความเพียร การทำความดีอย่างต่อเนื่อง การมีสติ การอดทน และการมีเมตตาต่อผู้อื่น ทำให้สามารถพลิกชีวิตกลับมาได้ พบความสงบและความสุขใจ
สิ่งเหล่านี้คือเหตุและผลที่พระพุทธเจ้าสอน ทุกสิ่งล้วนเป็นธรรม ไม่มีใครหนีกรรมไปได้ แต่เราสามารถสร้างบุญและชำระกรรมเก่าผ่านการกระทำดี การเข้าใจว่าชีวิตอยู่ได้เพราะบุญและกรรมที่ยังไม่หมด ทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต การมีสติอยู่กับปัจจุบัน การตระหนักถึงผลของการกระทำ การพูดจาดี การให้ทาน การมีเมตตา การให้อภัย ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนช่วยให้ชีวิตสงบ ปลอดภัย และมีความสุข การทำความดีในปัจจุบันช่วยลดผลของกรรมเก่า และสร้างผลดีในอนาคต การเข้าใจบุญและกรรมไม่ใช่ความเชื่อเพียงอย่างเดียว แต่เป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ด้วยเหตุและผล การรู้จักบุญและกรรมช่วยให้เราปรับวิธีคิด การกระทำและจิตใจ ไม่ถูกกรรมเก่าบีบคั้น แต่สามารถอยู่ร่วมกับโลกนี้อย่างสงบ ทุกลมหายใจคือโอกาสสร้างบุญ ทุกการกระทำคือการเลือก ทุกความตั้งใจดีคือการสะสม ทุกความเมตตาต่อผู้อื่นคือการลดกรรม ทุกความเข้าใจในธรรมะคือการปลดปล่อยใจ ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความหมาย ความสงบ และความสุขที่แท้จริง การรู้จักบุญและกรรม การทำความดี การมีสติและเมตตา คือหนทางให้ชีวิตมั่นคง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค และดำเนินไปอย่างสงบ มีความสุข ปลอดภัย นี่คือหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน ที่ช่วยให้เราเข้าใจชีวิตอย่างชัดเจน อยู่กับโลกนี้ได้โดยไม่ทุกข์ทรมาน มีความสุขใจ และสามารถพลิกชีวิตจากความทุกข์ไปสู่ความสงบได้จริง การยอมรับว่าชีวิตอยู่ได้เพราะบุญและกรรมที่ยังไม่หมด ทำให้เราไม่โทษโชคชะตาหรือผู้อื่น แต่เห็นความจริงของการกระทำ และเลือกที่จะสร้างความดีต่อเนื่อง ให้ชีวิตมีค่า ให้ใจสงบ และให้เราอยู่กับปัจจุบันอย่างไม่ประมาท ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสเรียนรู้ ทุกอุปสรรคคือบทเรียน และทุกความดีที่ทำคือการสร้างอนาคตที่สงบสุข นี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าสอน ที่ทำให้ชีวิตเราเต็มไปด้วยความเข้าใจ ความสงบ และความสุขที่แท้จริง ซึ่งไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ เพียงแต่เริ่มจากการรู้จักตัวเอง เข้าใจบุญและกรรม และลงมือทำความดีในทุกวันอย่างต่อเนื่อง และนี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราสงบ ปลอดภัย และมีความสุขอย่างแท้จริง
ก่อนอื่นขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่ามาฟังคลิปนี้ ฟังธรรมะ และร่วมเดินทางในเส้นทางแห่งความเข้าใจ การตระหนักรู้และการเปลี่ยนตัวเอง
สิ่งที่เราฟังมาทั้งหมดในวันนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราว แต่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่สอนให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจตัวเอง เข้าใจความจริงของทุกข์ ความไม่จีรัง และความผันแปรของเหตุและผล ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เป็นผลของเหตุและผล เป็นผลของกรรมและบุญที่เราเคยทำไว้ การเข้าใจเช่นนี้ ช่วยให้เราไม่โกรธ ไม่เกลียด และไม่ยึดติด แต่เห็นทุกข์เป็นธรรมดา เป็นบทเรียน และเป็นโอกาสในการเปลี่ยนตัวเอง การเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก แต่เริ่มจากการมีสติ การตระหนักรู้ในความคิด คำพูด และการกระทำของตนเอง การทำความดี การพูดจาดี การให้ทาน การมีเมตตา และการให้อภัย ล้วนเป็นวิธีในการสร้างบุญ ลดกรรมไม่ดี และเปลี่ยนใจของเราให้สงบ การฝึกสติในทุกลมหายใจ การพิจารณาเหตุและผลของการกระทำ การเข้าใจความจริงของชีวิต จะทำให้เราสามารถอยู่กับโลกนี้ได้อย่างไม่ทุกข์ทรมาน มีความสุขและสงบใจ ทุกความยากลำบากที่เจอ เป็นโอกาสให้เราเรียนรู้ ทุกความเจ็บปวด ทุกความผิดหวัง เป็นโอกาสให้เราพัฒนาใจ ทุกการทำดี ทุกความเมตตา เป็นการสะสมบุญและลดผลร้ายของกรรมเก่า การเข้าใจและยอมรับว่า ชีวิตเราเกิดขึ้นจากเหตุและผล บุญและกรรม ทำให้เราไม่โทษใคร ไม่โกรธใคร และไม่ท้อแท้ แต่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีเมตตา และเต็มไปด้วยความสงบ การเปลี่ยนตัวเองคือการยกระดับจิตใจ การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น การเลือกทำดี และการมีสติในทุกขณะ นี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าสอน ที่จะทำให้ชีวิตเราสงบ มีความสุข และปลอดภัยจากทุกๆ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่า การสร้างบุญและลดกรรมไม่ดี การมีสติ การพิจารณาเหตุและผล และการฝึกใจให้มีเมตตา คือหนทางสู่ชีวิตที่สงบและมีความหมาย ขอให้ทุกท่านนำธรรมะนี้ไปใช้ เปลี่ยนตัวเอง และเดินในเส้นทางแห่งความเข้าใจ ความสงบ และความสุขอย่างแท้จริง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งที่เสียสละเวลามาฟังคลิปนี้ ร่วมเรียนรู้และร่วมเดินทางในเส้นทางแห่งธรรม ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสงบ และความเจริญในชีวิต ด้วยบุญกุศลที่ท่านได้สร้าง และด้วยความเข้าใจในธรรมะ ที่ทำให้ใจสงบ มีสติ และไม่หวั่นไหวต่อทุกข์ที่เกิดขึ้น ขอให้ทุกลมหายใจ ทุกความคิด ทุกการกระทำ เป็นสิ่งที่ช่วยให้ท่านสงบ มีความสุข และสามารถเปลี่ยนตัวเองไปสู่ชีวิตที่ดียิ่งขึ้น นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะนำทางเราสู่ความสงบ ความสุข และความเข้าใจอย่างแท้จริง